อุ๊ยยังไงนางเอกดังชวนแฟนหนุ่มเข้าบ้านใหม่เปิดตัวกับครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ก็มักจะได้เห็นภาพนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยาแวบไปเที่ยวไปพักผ่อนที่พัทยาจังหวัดชลบุรีบ่อยมาก หลังตัดสินใจซื้อบ้านหลังโตติดริมทะเลให้คุณพ่อเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดของท่าน ล่าสุดสาวญาญ่าได้หย่อนภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักคู่แฟนหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ หลังจากที่ฝ่ายชายไปหาถึงบ้านพร้อมควงคู่ไปวิ่งออกกำลังกายยามเช้าริมทะเลเป็นโมเมนต์เรียบง่ายแต่อบอวลไปด้วยความรัก แถมแม่ปลายังได้โพสต์โชว์ความน่ารักของลูกสาวที่เข้าครัวทำอาหารให้คุณพ่อทานเองกับมือ พร้อมเขียนข้อความว่าวันนี้คนสวยเข้าครัวทำอาหารเช้า บอกเลยว่ามันอร่อยมาก จนลืมถ่ายรูปตอนสวยๆเลย แฮชแท็ก อุรัสยา แฮชแท็ก ถ่ายเช้าลงดึก